ถึงไม่ถึงยี่สิบสี่ไม่ได้
ไอ้ไอ้ฟ้าก็พังแล้วเนาะไหมเนาะ
นั่นเดียวไปแล้ววะ
ก็ถึงแล้วบอยผู้ใหญ่ดูแล้ว
นี่แหละผู้ใหญ่บอกมาว่า
เนี่ยรอยอยู่แยะหมดเลยเนี่ย กลัวทางนี้ที่พังลงแล้วมันก็จะค่อยขยายตัวเรื่อยๆเนี่ย
โอ้ยกลัวเดี๋ยวยายสั่นไปหมดเลยเลวแข้งขาอ่อนไปหมดลุกเดินไม่ได้
อืม กลัวอะไรครับ
โอ้ก็
กลัวที่มันพังกลัวมันพังเข้าไปในบ้าน
มี
อ๋อ
มีไทยมันอยู่ค่อยๆเนาะ
จ้ะ หลังแก
มัน
หายไปแบบไม่ขาว
หลานนี่ได้มาเรียก
ครับยายแล้วมันลึกไหมท่อเนี่ยลึกไหม
จ้ะ ลึกค่ะยี่สิบสี่โถ
อืมก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่เคยมี
อยู่มาหลายช่วงอายุแล้วเนาะ
ยายอยู่มา เจ็ดสิบหกปีแล้ว
ครับ
จ้ะ ไม่เคยมี
หลักจ้ะเพราะว่าเองก็ประสานไปตามเมื่อคืน
นี่เนาะบ่อน้ำก็ใช้มาจน
เมื่อคืนแกก็ประสานไปหน่วยงานที่ว่ากู้ภัยที่เหตุการณ์ก่อน ก็เลยให้น้องเขารอเฝ้าระวังให้พากันไปนอน แนวมีพากันทำจิตอาสาพากันหลับไอ้นายอย่าลืมขอให้เขาเอามาถมดินให้ภายในวันนี้ก็ขอขอให้โทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้เขาก็ให้คำแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้
อะไรเดี๋ยวโอ้ย มีคานถ้าไม่มีคานเสาต้นลงมาดิ
ลงมาเมื่อแล้วเนาะ
โอ้ยลงมาแล้ว
มันยังไม่ยอมหยุดเลย เมื่อวานมันยังไม่ถึงนี่เลยมันยังไม่ถึงคานเลยตอนที่มันดังหึ่มรอบแรก
ก็เทคานแล้วนะตอนนั้นยังไม่ถึงคาน
คือปั๊มมันเสียครับพี่
อืม
คือปั๊มเสียแล้วคราวนี้นะผมซ่อมปั๊มแล้วคราวนี้ครับสังเกตคือสามสี่วันนะครับพี่ดินอ่ะมันพังลงไปหน่อยนึงแล้วคราวนี้ท่อมันก็เริ่มหายแล้วแหละแล้วเมื่อวานนี้นะครับยายผมโทรไปบอกอีกผมซ่อมเสร็จแล้วผมตัดท่อออกครับแล้วคราวนี้นะครับเมื่อวานนี้เลยมันพังพอตกกลางค่ำนะครับมันลงไปหมดเลยครับพี่
อืมข้างล่างนี่เป็นอะไรครับเนี่ย
ข้างล่างมันก็เป็นน้ำที่เจาะไอ้ท่อกวงเม็ดนึงนะครับเอ้ยกวงไม่ใช่ครับเม็ดนึง
ทอลอย
ท่อลอยครับเขาเรียกท่อลอยแล้วข้าง
มีประมาณกี่ท่อครับ
ประมาณยี่สิบสี่ครับประมาณนั้นนะครับเราใช้มาหลายปีแล้วคราวนี้ครับปีนี้นะสงสัยอาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำมันหลายทางหรือไงไม่รู้ครับแต่มันเป็นโพรงครับมันลงไปเรื่อยครับ
อืม นี่เรากลัวไหมครับ
มันก็พอได้ผมนำไปเท่าไรครับแต่คนหัวคนเฒ่านั่นนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมก็ คือพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าผมก็เป็นเกษตรด้านนะพี่มันเรื่องปัญหาเรื่องน้ำใต้ดินนะบางทีน้ำข้างล่างมันมาอยู่แล้วไงพี่มันรู้อยู่แล้วว่า
อืม
เพราะว่าทุกว่าเพราะว่าข้างหลังนี่ก็เป็นฝายแล้วน้ำหลายดาคราวนี้มันอาจจะมีผลต่อเนื่องก็ทางนี้ได้นะพี่แล้วคราวนี้ช่วงนี้ฝนตกบ่อยดาครับ
เรา เรากลัวตัวบ้านเราเป็นยังไงนะครับ
หัวมันสุดครับตัวดึงนะครับเพราะว่านี่มันปุ๊บฝานี่ลงปุ๊บมันก็จะดึงฝาออกมาหมดเลยครับ
อืม
หัวอย่างนั้นแหละครับแล้วคราวนี้คนเฒ่าอยู่ในบ้านดา
เนี่ยมัน เย็นเมื่อคืน พอแต่มันพลิกตัวลงแล้วมันก็บุบบุบเนาะไม้เนาะ เนาะ
มัน
มันไม่น่าต่อ
มันเดี๋ยวมันน่าจะยุบลงไปทางไต
เออ
มันน่าจะยุบเราตังโทเห็นโทอยู่
ที่นี่
นะจีแค่จีเอ็นไปเฉยๆเนี่ยมัน
แต่นี่มันพัง อันนี้มันพังลงไปเลย
มันมวนมันมันมีนี้มัน
ตัวต้องต่อแต่เมื่อคืนเนี่ยมันหึบลงไปเลยครับ
มันขึ้นมันยังดังเลยเด้อ
มันหึบลงไปเลยนะครับ
บุ้มแล้วทุกกูนก็ปั้มลงเอาอ่ะเพราะว่าสังกะสีอะไรมันลงมากระแทกกันอีกเดี๋ยวมันดัง
พอมันอยู่แค่ตรงนี้ครับลอยมีท่านี่เมื่อคืนนี่มันลงไปหมดเลย
เนี่ยช่วงนี้อยู่ในโถเด้นี่ไอ้ไอ้รักนี่อยู่ในโถดูมัน
อืม
ในช่วงนั้น
โหนลงไปจังมันบุบเนาะยาย
นั่นเดียว เอาเดี๋ยวอยู่วัดนี่
ไปเด้อ